ดูดวงชาวราศีกันย์ ดวงนี้ถ้าไม่แน่จริงไม่ลงมาเกิด ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้แน่จริงถึงลงมาเกิด อยู่บนสวรรค์ดีๆไม่ชอบลงมาเกิดก็แปลว่าแน่จริงพอตัว บารมีของท่านจัดหนักจัดเต็มลงมาเกิดมีบุญกุศลวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตานี้กลัวใครซะที่ไหน นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลอย่าไปกลัวใครเพราะว่าดวงท่านใหญ่พอตัว ปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะผมนะเรื่องราวต่างๆจะเริ่มคลี่คลายเพราะว่าดวงนี้เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาก็ฉุดท่านไม่อยู่แต่ปัญหาต่างๆท่านต้องดูฤกษ์งามยามดีและเจ้ากรรมนายเวรเมื่อไหร่จะไป นะผมถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้ พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา The Devil บังเกิดขึ้นในโชคชะตา อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน โชคชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งสามเหรียญด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิด ใครบางคนเข้ามายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงนี้จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะผมบนสวรรค์ชั้นฟ้าเบินบุญกุศลวาสนาที่ท่านนำมาติดตัวมาด้วย ท่านจะได้ส่งมอบถ้วยทองให้แก่ตัวท่านเอง นะผมสั่งนะครับสิ่งต่างๆที่ส่งมอบเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบเรื่องราวต่างๆมาให้แล้ว นะผมออกเดินทางไปทาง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 ด้านทิศตะวันออกนะผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ ได้พูดคุยได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันถึงแม้จะปัญหาจะเข้ามามีดปักเต็มหลัง นะผมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตามันมีทั้งขึ้นมีทั้งลงมีทั้งได้มีทั้งเสียท่านควรที่ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้นนะผมเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมีสติปัญญาตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็ม เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังตั้งใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงนี้มีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบ มีเกณฑ์ชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นตกตำแหน่งม้าพยอง ดวงนี้กล้าได้กล้าเสียอย่าไปกลัวกับปัญหาต่างๆดวงนี้ต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตามุ่งมั่นอย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามากลั่นแกล้ง จงคิดแต่คุณงามความดีที่จะเกิดขึ้นนะครับท่านอาจจะได้ค้นพบได้เจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็กเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิทธิ์นะครับผมหรือเพื่อนเก่าตั้งแต่อดีตชาตินะครับผมจากสวรรค์ชั้นฟ้าลงมาเกิดพร้อมกัน นะครับการปกปิดซ่อนเร้นเรื่องราวต่างๆการดื่มน้ำอมฤตจำความจำไม่ได้แล้ว ว่าอดีตชาติเคยเป็นใคร นะผมสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้เพราะว่าท่านจะสร้างบารมีก็ต้องสร้างให้เต็มเปี่ยมอย่าไปมองแต่ถึงอดีตชาติมันจะเกิดความทุกข์ The Star ส่องแสงมนจันทราเทน้ำสู่ธรณีกรวดน้ำคว่ำขัน ไล่ศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้น นะฟ้าผ่า The Tower เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานถือดาบตั้งขึ้นนะผมปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ดวงชะตานี้จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะครับท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี พยายามอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงก็ต้องอดทนเต็มกำลัง นะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าพลิกจากร้ายกลายเป็นดี สังเกตในโชคชะตาของท่านแล้วท่านควรที่จะต้องปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตาแบบนี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล จงลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข ครับการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ครับผมการส่งมอบถ้วยทองปัญหาต่างๆควรที่จะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดท่านจะได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับชาวราศีกัน
ดวงชะตาราศีกัน ในเดือนนี้ชาวราศีกันจะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตในหลายๆด้านของชีวิต ดวงดาวบ่งชี้ถึงโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาพร้อมกับความท้าทายที่จะช่วยหล่อหลอมให้คุณแข็งแกร่งขึ้นมาดูกันว่าแต่ละด้านของชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ ด้านการงาน ความก้าวหน้าและความท้าทายใหม่ ในเดือนนี้ดวงด้านการงานของชาวราศีกัน จะมีความโดดเด่น เป็นพิเศษดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับอาชีพ ในดวงชะตาของคุณจะส่งเสริมให้เกิดโอกาสในการก้าวหน้า และการเติบโตในหน้าที่การงาน คุณอาจจะได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญที่ท้าทายความสามารถของคุณนี่เป็นโอกาสอันดีที่จะแสดงศักยภาพและความเชี่ยวชาญของคุณให้เป็นที่ประจักษ์แก่เพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาการทุ่มเท และความพยายามของคุณจะไม่สูญเปล่า และอาจนำมาซึ่งการเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับการยอมรับในที่ทำงาน อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่โคจรในตำแหน่งที่ท้าทาย อาจทำให้คุณรู้สึกกดดัน หรือเครียดกับภาระงานที่เพิ่มขึ้นคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการจัดการเวลาและการรับมือกับความคาดหวังที่สูงขึ้น แต่นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาทักษะการบริหารจัดการและการทำงานภายใต้ความกดดัน สำหรับชาวกันที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้อาจมีโอกาสที่น่าสนใจผ่านเข้ามาคุณอาจได้รับการติดต่อจากบริษัทที่คุณสนใจหรือพบกับตำแหน่งงานที่ตรงกับความต้องการของคุณอย่าลังเลที่จะส่งใบสมัครหรือเข้าร่วมการสัมภาษณ์เพราะนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเส้นทางอาชีพของคุณ ในช่วงนี้คุณควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณการเข้าร่วมอบรมหรือสัมมนาออนไลน์จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทำให้คุณมีความได้เปรียบในการแข่งขันในตลาดแรงงาน ด้านการเงิน การวางแผนและโอกาสการลงทุน ในแง่ของการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทบทวน และวางแผนการเงินของคุณดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินในดวงชะตาของคุณจะเปิดโอกาสให้คุณได้เพิ่มพูนรายได้และสร้างความมั่นคงทางการเงิน คุณอาจจะพบกับโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจหรือมีแนวคิดใหม่ๆในการสร้างรายได้เสริมอย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่โคจรในตำแหน่งที่ท้าทายเตือนให้คุณระมัดระวังในการตัดสินใจทางการเงิน ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและไม่ควรเสี่ยงเกินตัว ในช่วงนี้คุณอาจรู้สึกว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอาจเป็นเพราะความจำเป็นในการลงทุน เพื่อพัฒนาตนเองหรือการซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการทำงานแม้ว่าจะรู้สึกว่าเป็นภาระในตอนนี้แต่การลงทุนเหล่านี้ จะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าในระยะยาว สำหรับชาวกันที่มีหนี้สินเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการวางแผนชำระหนี้อย่างเป็นระบบคุณอาจพบวิธีการใหม่ๆในการจัดการกับภาระหนี้สิน เช่นการรีไฟแนนซ์ หรือการปรับโครงสร้างหนี้ให้เหมาะสมกับสถานะทางการเงินของคุณมากขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นการออมเงินอย่างจริงจังคุณอาจพิจารณาการเปิดบัญชีออมทรัพย์พิเศษ หรือการลงทุนในกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงต่ำเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว โอกาสที่เข้ามา การเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง เดือนนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองสำหรับชาวราศีกันดาวพุธที่โคจรผ่านตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา และการสื่อสารในดวงชะตาของคุณจะกระตุ้นให้คุณมีความอยากรู้อยากเห็นและกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆคุณอาจจะพบว่าตัวเองสนใจที่จะเข้าร่วมคอร์สอบรมสัมมนาหรือเรียนออนไลน์ เพื่อพัฒนาทักษะที่เกี่ยวข้องกับอาชีพของคุณ หรืออาจจะเป็นการเรียนรู้ในหัวข้อที่คุณสนใจเป็นการส่วนตัวเช่นภาษาต่างประเทศงานอดิเรก หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ การเปิดใจรับความรู้ใหม่ๆนี้จะช่วยเพิ่มพูนทักษะ และประสบการณ์ของคุณ ซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสทางอาชีพที่ดีในอนาคต นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางเพื่อการเรียนรู้หรือทำงาน อาจเป็นการไปประชุมสัมมนาต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ซึ่งจะเปิดโลกทัศน์ของคุณให้กว้างขึ้นและอาจนำมา ซึ่งการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตการทำงานของคุณ สำหรับชาวกันที่กำลังคิดจะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองเดือนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในการศึกษาข้อมูลและวางแผนคุณอาจจะได้พบกับที่ปรึกษาหรือพี่เลี้ยงทางธุรกิจที่สามารถให้คำแนะนำที่มีค่าแก่คุณได้อย่าลังเลที่จะขอคำปรึกษาหรือเข้าร่วมกลุ่มเครือข่ายผู้ประกอบการเพราะการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้อื่น จะช่วยให้คุณเห็นมุมมองใหม่ๆ ในการทำธุรกิจ อย่างไรก็ตามในขณะที่คุณกำลังตื่นเต้นกับโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาคุณควรระมัดระวังไม่ให้ละเลยความรับผิดชอบที่มีอยู่เดิม การจัดสรรเวลาให้สมดุลระหว่างการเรียนรู้สิ่งใหม่ และการทำงานประจำจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ในระยะยาว ความรักคณะมีคู่การเสริมสร้างความสัมพันธ์ สำหรับชาวราศีกันที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นดาวศุกร์ที่โคจรผ่านตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับความรักในดวงชะตาของคุณจะส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีระหว่างคุณกับคู่ครอง คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีความเข้าใจในความต้องการและความรู้สึกของคู่ครองมากขึ้น ทำให้สามารถตอบสนองต่อกันได้ดียิ่งขึ้นนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยถึงเป้าหมาย ในอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางแผนครอบครัวการซื้อบ้าน หรือการเดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน